นะคะ ผ้าชุมพลบุรีจ้า ร้านน้องโจ้ วันนี้โจ้ไม่มาบอก
ไม่ไม่มาไม่ทำงาน
ให้ลิขิตมาบอก
ตัวนี้ลายยกดอกก้นหอย
งานทอผืนนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ลายยกดอกก้นหอย
ยาก้นหอยก้นหอยเนาะสีธรรมไอ้สีเคมี
สีเคมีครับ
ไหมบ้านทุ่งยืนเหรอคะ
ไหมบ้านครับไหมบ้าน
ไหมบ้านเส้นพุ่งเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วนี่ลายอะไรคะก้นหอยเหมือนกันบอก
ลายก้นหอยเหมือนกัน
แต่คนละสีใช่ไหม
คนละสีมันจะมีสามลายยกดอกตัวนี้ลายจะเป็นยกดอกลีลาวดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยกลางลีลาวดีเนาะดูนี้ก่อน อ่ะอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นยกดอกลีลาวดี ความแตกต่างกัน
อ่ะเดี๋ยว ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมที่อยู่ทั่วไทยมาซื้อผ้าไหมที่ ตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์นะคะในราคาเบาๆแล้วก็ต่อรองกันได้เนาะ อืม กลางกลางผืนนี้พี่ดูหน่อยนะพี่ว่าผืนนี้เก๋ดีเนาะ ไม่ค่อยเห็นน่ะ สวยมากเลย โอ้โห หรูหราอลังการเลยเนาะ หรูหราเลยล่ะถือว่าหรูหรา
มีไร่
ดูคลาสสิกเลย เรียกว่ามีไล่เหรอคะ
ครับมีไร่
ยกสิยกสิ ก็นุ่งสดเลยได้ใช่ไหมคะ
นุ่งสดเลยได้
แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นหน้านางเลยเนาะใช่ไหมคะ ทอกรรมวิธีแบบไหนอะ เล่น
เป็นเทคนิคการเหยียบสีตะกอ
เทคนิคเทคนิคการเหยียบสีตะกอ โอ้
มันจะมีสูตรของเขา
โอ้โห สุดยอดเลย สวยมาก ผู้ชายทอไหมเนี่ย
ตัวนี้คุณ
เป็นครู
คุณยายโทร
เป็นคุณยายเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ระดับครูเลยไหมเนี่ย
ครับ
โอ้สวยมากจากชุมพลบุรีนะคะ
ช่างทั่วไป
โอ้สุดยอดเลยค่ะนี่นะคะเป็นผ้าไหมชุมพลบุรีจ้า
พี่ดาขายดีไหมวันนี้